สบายดีทุกคนมือน,นี้ห้ากัสิพาทุกคนนอไปทําความหดจ้ากับโทรศัพท์รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งของทางขายอา,าซัมซุงเนาะและก็มีจุดเด่นอีกประมาณหาย,ย่างที่เพิ่มขึ้นมาใหม่มันจะมีอยางในห้าไปฟังน้ากันเลยและสำหรับรุ่นที่ห่าไหลมาดีวิวในมือน,นีนอน,นันคือ s ั้น u n ก g a l ็ x y a 1 5 5 g a เด้อ สำหรับสเปคเครื่องข่าวๆข,ของมันจะมีอย่างนี้เอาไปฟังน้ำกันเลยและสำหรับขนาดนะหน้าจอเนาะมันจะให้มาอยู่6.5นิ้วสำหรับจอจะเปลี่ยนเป็นจอซูเปอร์อาร์มูเรตเนาะเป็นซับซีบิกันเลยทางด้านั้น CPU เนาะมันจะใส่เป็น CPU d i m m n s i t y 6 1 0 0 plus เด้อและสำหรับหน่วยความจำมันมันจะให้มาสูงเลยเนาะเป็น2 5 6 g กิก และให้เลมมากพออีก8 g ดกันเลยสำหรับทางด้านแบตเตอรี่เนาะก็ห้มากคนไายที่จะสูงเลยเป็นแบตหาพันมและให้พาร์ชชาร์จมาพรอมอีกเส้าหาวัดกันเลยสำหรับตัวนี้ทีว่าคุมค่าลายเนาะและสำหรับกล้องเนาะสำหรับกล้องหลังเมนจะให้ความละเอียดมาถึงหาสิบล้านพิกเซลและให้เลนด์อัตไวยมาให้อีกหาหล้านพิกเซลมาพอรก,กับเลนมาโครอีกสอล้านพิกเซลกันเลย ทงนั้นกล้องหนาเนาะมันจะให้ความละเอียดมาสูงถึง13หล้านพิกเซลกันเลยเนาะสำหรับดูนี้สำหรับจุดเด่นหาย่างของ Galaxy a 1 5 5G เนาะเพิ่มขึ้นมาว่ามีย่างนี้เฮาไปฟังังกันเลยและสำหรับจุดเด่นย่างทำเอียดของ Galaxy a 1 5 5G เนาะนั่นก็คือเปลี่ยนมาใส่เป็นจอ Super a m o l e d e i s p l ดิสเ,เนาะตัวนี้เนาะจะเห็นห้เครื่องมีความสวยงามหลายขึ้นกว่าเก่า กว่าตอนที่ใส่เป็นจอ L C D อย่างชัดเจนเด้ออย่างที่สองที่ว่ามีเพิ่มเขามากนั่นก็คือเล่นอัลตร i าวเนาะสำหรับรุ่นก่อนหรือว่าเวอร์ชันก่อนของ s m s u n g เนาะมันจะถือย A สบสเนาะมันจะถือตัดเล่น Alt อัลตร i าวออกไปแต่ว่าในหยกของ A 1 5มันจะเพิ่มเล่นอัลตร i าวมาให้เนาะอย่างที่สามเนาะมันจะใส่เป็น C P U Mediatek ดีเมนซิสต์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ plus เนาะสำหรับซีพียูตัวนี้ฮูซึกว่ามันจะแห้งกว่า CPU รุ่นเก่าของอ่าซัมซุงอย่างชัดเจนเลยอย่างที่สี่เนาะแมนจะเพิ่มความจำมาให้ขนาดใหญ่สูงสุดถึงสองลอยห้าสิบหกกิกเลยและสามารถเพิ่มเมมโมรี่การ์ดในสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์กันเลยเด้อ อย่างที่หาเนาะนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนสากไว้มาเป็นเศาหาหาวัตเดอร์และทั้งหมดทาย,ย่างนั่นก็คือนวัตกรรมใหม่ที่ทางซ er ัมซ er ุงเพิ่นได้เพิ่มเข้ามาในรุ่นของ Galaxy a 1 5 5หาตัวนี้เนาะสำหรับราคาเปิดโตอยู่ทางฝั่งเล่าเ้าจะตกอยู่ประมาณ4 9ล้านเก่าเกกีบเดอ้อ ถ้าหากใคเนาะหากเป็นแฟนตัวยงของขายซัมซุงอยู่แล้วกะเข้าไปเลือกเบิ่งกันใดเดอ้อสำหรับใครเนาะที่อยากให้รีวิวดูได้อีกเนาะก็สามารถทักคอมเมนต์บอกกันใดเดอ้อถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเห้าได้เหตุคลิปต่อไปในเดอ้อบ๊ายบาย